สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องและเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับ กลับมาอีกครั้งครับกับช่วงส่องคอมเมนต์วันนี้เรามาส่องคอมเมนต์ของชาวเขมรนะครับหลังเห็นเจ้าหญิงน้อยเจนน่า นโรดมร้องเพลงไทยกันช่ำๆ
ตั้งแต่นี้เราคงต้องทำใจ รักถึงอย่างไรจะคงไม่กลับมา สิ่งที่เหลือทิ้งไว้ก็คือน้ำตาที่เธอฝากกับฉันไว้ก็เกินพอ
เอาละครับก็ฟังไว้เพียงเท่านี้แล้วกันนะครับเป็นยังไงบ้างครับผมสากปากสากคอเฮ้ย หอมปากหอมคอกันหรือเปล่านะเป็นยังไง พอกันไหมครับ auto-tune ช่ำๆเลย <laughs> ไม่รู้ว่าเนี่ยเป็นเจ้าหญิงแท้หรือเจ้าหญิงกำลองกันแน่นะครับอันนี้คนไทยเขาคุยกันเนาะ แต่ชาวเขมรเนี่ยคือแบบยกย่องกันฉ่ำเลยว่าเนี่ยแหละคือเจ้าหญิงของตนเจ้าหญิงที่แท้จริง งดงามเหลือเกินอ่ะงดงามไหมก็งดงามแหละ หน้าตาดีนะ แต่ก็แบบ จะเป็นเจ้าหญิงได้มันจริงหรือคือตามที่อ่านมาเนาะ คือ เขามีเชื้อสายทางฝั่งเจ้าหญิงประเทศไทยที่ ใช่ไหมเจ้าหญิงไทย แล้วก็ได้แต่งงานกับขุนนางของเขมร แล้วก็มี เป็นเจ้าหญิงองค์หนึ่งออกมาแล้วเจ้าหญิงองค์นั้นก็ได้ไปแต่งงานกับคนฝรั่งเศสใช่ไหมแล้วก็ได้เป็น เนี่ย เจนน่า นโรดมนะ ก็ คือเขาได้ไปแต่งงานกับฝรั่งเศสแล้วคนฝรั่งเศสก็แปลว่าต้องยกเลิกฐานันดรนะค่อยจะได้ไปแต่งงานแบบนั้นได้ ก็ไม่น่าใช่เจ้าหญิงที่แท้จริงนะครับก็เป็นการอวยยศกันเองนะ ยิ่งรัฐบาลชูธงอวยยศขนาดนั้นนะโอ้โหไอ้พวกชาวเขมรที่แบบอวยรัฐบาลกันอยู่แล้วนี่ก็คืออวยตามนะไม่รู้ที่มาที่ไปที่แท้จริงว่ามันได้หรือไม่ก็ ทำตามกันครับ <laughs> เฮ้ยรัฐบาลแม่งกับ ไอ้พวกจีนเตี้ยเนี่ย แม่งก็ ลุมหัวกันช่วยโปรโมทอ้างชุดไทยไอ้มนางน้อยเจนน่า นโรดมเนี่ยก็ใส่ชุดไทยฉ่ำๆเลยแล้วก็ ติดธงอะไรนะ ธงเขมรกับธงจีน <laughs> เป็นชุด ของถนัดเขานะติดธง ก็ไปออกรายการจีนนะครับผมเนี่ยอวดอ้างว่าเนี่ยมันเป็น เสื้อผ้าต่างๆเนี่ยมันเป็นของเขมรเป็นสไตล์ของเขมรอะไรว่างั้นไปนะ นะคนไทยก็หัวเราะเลยเจอแบบนั้นหัวเราะเลยเนี่ยมึงแอบอ้างกูอะไรแบบนั้นเนาะ อีติ่งจีนไทยบางคนเนี่ยมึงก็แบบ น่าเอาซุปเกิบให้มันกินนะเตะปากมัน แม่งบอกว่าเฮ้ยเนี่ยเขมรทำเองจะไปโทษจีนทำไมเนี่ยโอ้โห ถ้าไม่ได้ไฟเขียวจากรัฐบาลจีนน่ะมันทำไม่ได้หรอกพ่อคุณ โอ้โห หมั่นไส้ พวกกี้ก๊อฟนะฮะมันก็อยู่ร่วมกันได้นะครับขนาดผม มีเชื้อสายจีนเนี่ย บอกตามตรงกูโคตรอายเลย <laughs> ที่จีนแม่งบางอันแม่งก็ชอบทำอะไรแบบโอ้โห ละเมิดลิขสิทธิ์ของคนอื่นเยอะแยะมากนะฮะ แต่แม่งก็ทำไปนะ แล้วพอเขา ว่ามึงเนี่ยขี้ก๊อปแม่งติ่งจีนแม่งก็จะมาว่านี่เขาทำเขามีฝีมือประสาท <laughs> ต้องขออภัยจริงๆนะครับที่คลิปนี้อาจจะหัวร้อนนะแต่แบบโอ้โหโดน แอบอ้างความเป็นไทยแล้วก็หลายๆอย่างเนี่ยผมก็หัวร้อนนะต้อง บอกตรงมันมาจากใจความรักชาติจริงๆไม่ได้โง่งมเนาะ แต่มันเห็นแล้วมันก็มันขึ้นมันปี๊ดเนาะบางคนอาจจะว่าเฮ้ยมึงยัง ทำไปทำไมเนี่ยทำไปเพื่ออะไรเอ้าก็กูรักของกูอะมึงไม่รักก็เรื่องของมึงดิไม่รักมึงก็ไปรัก อะไรของมึงเรื่องของมึงแต่กูรักของกูกูถึงทำแบบนี้ออกมานะ บางทีในสายตามึงก็อาจจะดูโง่งมแต่ในสายตาของกูเนี่ย กูคิดว่ากูก็ทำถูกต้องแล้วนะ ถ้าผิดในสายตามึงก็เรื่องมึงกูไม่ขอโทษด้วยไอ้สัตว์ <laughs> โอเคเรื่องเดี๋ยวมันยาวไปกว่านี้แล้วกันนะครับผมนะเอาล่ะเราลองไปฟังความคิดเห็นของไอ้พวกเขมรกันบ้างดีกว่านะครับว่าจะคิดเห็นกันยังไงบ้างครับไปลองฟังกันเลยครับ มาที่คอมเมนต์แรกกันครับผมฉันคิดว่าคนไทยเนี่ยมันบ้ามานานแล้วและไม่รู้จะอธิบายให้พวกมันฟังยังไงแล้ว แต่ที่รู้คือทั่วโลกเขารู้ดีว่าดินแดนไทยก็เป็นของกัมพูชาด้วยเพราะเจ้าหญิงแห่งกัมพูชามีเชื้อสายราชวงศ์ คอมเมนต์ต่อมากันนะครับผมเธอรู้วิธีร้องเพลงเขมรอังกฤษจีนฝรั่งเศสและไทย เธอรู้หลายภาษาเธอจึงรับรู้ความคิดต่ำๆของคนไทยบางคนได้ ก็อยากเข้ามายุ่งเกมการเมืองระหว่างประเทศเองก็ไม่แปลกที่จะโดนด่าขนาดพวกกูในประเทศเองก็ยังด่ากันเอง แล้วมึงเป็นใครมาจากไหนมาเคมของพวกกูแล้วจะลอยหน้าลอยตาไอ้พวกเวร คอมเมนต์ต่อมากันครับผมคนไทยร้องได้แต่เพลงในภาษาตัวเองเท่านั้นจึงอิจฉาเจ้าหญิงของเราที่ร้องได้หลายภาษา ก็มีคนไทยมาตอบใต้คอมเมนต์ครับผม คนไทยเนี่ยพูดภาษาฝรั่งเศสไม่ได้เพราะเขาไม่เคยเป็นทาสชาวฝรั่งเศส คอมเมนต์ต่อมากันครับผมเธอมาจากราชวงศ์เธอน่าจะเรียนรู้วิธีพูดหลายภาษา ความคิดเห็นต่อไปครับเป็นเรื่องน่าตกใจที่ได้เห็นคำพูดเหยียดหยามของผู้ใหญ่ที่มีต่อเด็กบนแพลตฟอร์มนี้ บุคคลที่ได้รับการศึกษาเหล่านี้กำลังมีส่วนร่วมในการเยาะเย้ยและดูถูก ก็ต้องพิจารณาตัวเองว่าอะไรทำให้พวกเขาว่าหรือด่านะ ถ้าไม่ได้ทำอะไรไม่ให้ต่อว่าเขาก็คงไม่ว่านะ แต่พอรู้แล้วและยังทำต่อไปอันนั้นก็สิทธิ์ของคุณแต่อีกฝ่ายก็มีสิทธิ์ที่จะว่าคุณต่อไปในพฤติกรรมของคุณเช่นกันนะครับเพราะอะไรรู้ไหมเพราะคุณไม่ได้ขึ้นตรงกับกฎหมายประเทศกูเว้ยกูด่าได้บ้า คอมเมนต์ต่อมากันดีกว่าครับ ประเทศไทยพยายามปลูกฝังศิลปะวัฒนธรรมอย่างหนักแต่ไม่สามารถยกระดับวัฒนธรรมและอารยธรรมให้ดีที่สุดได้ แล้วกูเห็นทุกวันนี้ที่มีชาวเกาหลีชาวตะวันตกชาวญี่ปุ่นจีนมาแต่งตัวแบบไทยนี่มันไม่ได้ยกระดับเลยใช่ไหม คอมเมนต์ต่อมากันครับผมเป็นคอมเมนต์ของคนไทยครับผม ตัวดีตัวนี้จอมเคมวัฒนธรรมไทยคนเขมรไร้ราก คอมเมนต์ถัดมากันครับผมรักของไทยชอบของไทยไม่ว่าหรอกแต่อย่าเคมว่าเป็นของตัวเองดิครับแฮชแท็กให้เครดิตหน่อย คอมเมนต์ต่อมากันนะครับ แม่ของเธอเนี่ยเป็นชาวกัมพูชาและพ่อเป็นชาวฝรั่งเศส เธอไม่ใช่เจ้าหญิงที่แท้จริง คอมเมนต์ต่อมากัน ขอบคุณที่สนับสนุนวัฒนธรรมไทย คอมเมนต์ต่อมากันนะครับ เอาน่าอย่างน้อยๆก็ร้องตามต้นฉบับไม่ได้เคม น่ารักน่ารักดี คอมเมนต์ต่อมากันครับผมอยากเป็นไทยจนตัวสั่น ความคิดเห็นต่อมาครับ สงสัยจะเริ่มเปลี่ยนภาษาราชการเป็นภาษาไทยแทนละ แต่ร้องเพลงไพเราะนะครับน่ารัก คอมเมนต์ต่อมากันดีกว่านะครับผม เธอร้องเพลงได้หลายภาษาเช่นจีนไทยและอังกฤษ คุณควรรู้ไว้ ก็มีคนไทยมาตอบใต้คอมเมนต์ครับ เธอสามารถร้องเพลงได้ทุกภาษายกเว้นเขมรใช่ไหม แล้วก็มีคนไทยเข้ามาถามอีกครับผม ทำไมเราจึงควรรู้เรื่องนี้ มันดีที่เธอพูดหรือร้องเพลงได้หลายภาษาแต่ไม่ใช่แค่เธอทำได้เท่านั้นหลายคนสามารถทำได้และอาจดีกว่าเธอฉันแค่สงสัยว่าทำไมฉันถึงต้องรู้เกี่ยวกับเธอถ้ารู้ฉันจะรวยกว่านี้เลย ที่นี่ไม่มีใครดูถูกเธอหรือตำหนิเธอที่พูดได้หลายภาษาแต่ทำไมคุณเอาแต่หาเรื่องและทะเลาะกันล่ะ คอมเมนต์ต่อไปกันดีกว่านะครับผมเธอสามารถร้องเพลงได้หลายภาษาแต่เธอชอบใส่แต่ชุดไทยเท่านั้น คอมเมนต์ต่อมากันนะครับผม ทรงพระร้องเพลงได้เพราะมากแหบเสน่ห์ด้วยนับเพคะ ด้วยลาบด้วยแกงอ่อม คอมเมนต์ต่อมากันดีกว่าครับตามโบราณราชประเพณีไทย เจ้าฟ้าหญิงที่สมรสกับสามัญชนชาวต่างชาติต้องสละพระอิสริยยศ บุตรธิดาที่ออกมาไม่นับเป็นเจ้าชายเจ้าหญิง คอมเมนต์ต่อมากันครับ เธอสามารถแสดงออกได้ทุกอย่าง ยกเว้นวัฒนธรรมเขมรที่แท้จริง ก็มีคนเขมรมาตอบใต้คอมเมนต์ครับผม ทำไม ใจร้ายกับเธอ เธอรักวัฒนธรรมของคุณ เพียงแค่มีน้ำใจกันหน่อยไม่ได้เหรือ เจ้าของคอมเมนต์เขาก็มาตอบครับ คนไทยจะชอบถ้าใครรักวัฒนธรรมไทย แต่เจนน่าเอาแต่แอบอ้างวัฒนธรรมไทย และบอกว่าเป็นของกัมพูชา ซึ่งไม่เป็นความจริง คอมเมนต์ต่อมากันดีกว่าครับ เขมรภูมิใจทุกอย่างที่เป็นแบบไทยๆ ที่ไม่ใช่ของเขมร เพราะถ้าเป็นของเขมรมันจะไม่ดี มันน่าเกลียด ภาษาฟังขัดหู การแต่งกายดูตลก ตอนนี้ยังหาตัวตนไม่ได้เลย คอมเมนต์ถัดไปนะครับผม จริงๆ เธอชอบร้องเพลงฝรั่งเศส อังกฤษ จีน ไทย เพราะว่าเป็นภาษาสากล แต่เธอไม่ชอบภาษาเขมร คอมเมนต์ต่อมากันดีกว่า ไปลองฟังกันเลยครับ คนของคุณเรียนภาษาไทย ซึ่งหมายความว่าไทยเนี่ยมีอิทธิพลต่อการดำรงชีวิตของคุณ ประเทศที่มีอำนาจน้อยกว่า จะต้องเรียนรู้ภาษาของประเทศที่มีอำนาจมากกว่า เจ้าหญิงของคุณเป็นตัวอย่าง คอมเมนต์ต่อมา ไปฟังกันเลยครับ ถวายบังตอฟาบาท พระสุรเสียงขององค์หญิงทรงไพเราะเพราะอะไรมาก กระหม่อมฟังแล้วคิดถึงเมียเก่าน้ำตาจีไหล ขอพระองค์ทรงพระจรวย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 ด้วยก้าวด้วยกระโดดพะยะครับ เพราะมากซึ้งมาก โอ้ย นิ้วแหย่ปลั๊กไฟตายซะบ่กู อย่างวะ <laughs> คอมเมนต์ต่อมากันไปลองฟังกันเลยครับ อย่าบอกว่าพบเนื้อเพลงในซากปรักหักพังจารึกในยุคโคตรพ่งโคตรแม่งมึงอีกนะ คอมเมนต์ต่อมากันครับผม เจ้าหญิงไทยเนี่ยร้องเพลงได้เพราะเหมือนเจ้าหญิงของฉันได้หรือเปล่า ขอโทษด้วยเรื่องจริง ร้องไม่ได้ จากนั้นนะครับก็มีชาวไทยมาบึ้มใส่คอมเมนต์นี้กันตึมเลยนะผม แต่ผมเลือกมาคอมเมนต์เดียวเลยกันนะครับผม ในประเทศที่ยากจน เจ้าหญิงเพียงร้องเพลงก็ถูกเทิดทูนเสียแล้ว เจ้าหญิงของเราเนี่ยเป็นนักวิทยาศาสตร์ นักออกแบบและนักพัฒนา คอมเมนต์ต่อมากันดีกว่านะครับผม สาวน้อยคนนี้รักวัฒนธรรมไทย และมาถึงอารยธรรมรุ่งเรืองแล้ว คอมเมนต์ต่อมากันนะครับผม คือยังไงคนร้องก็มาแนวยืนร้องสด แล้วอีกคนข้างหลังเนี่ยมานั่งเศร้าทำไม โคตรเข้ากันเลย <laughs> ก็ไม่เข้าใจเหมือนกันไอ้ตัวที่นั่งด้านหลังมันทำไมมันต้องทำท่าอย่างนั้น มันเสี้ยนยาหรือยังไงกันนะ คอมเมนต์ต่อมากันดีกว่าครับ ชาวกัมพูชาไม่ควรไปโกรธคนไทยที่บ้าคลั่งตราบใดที่ไม่ตอบโต้หรือเลิกติดตามพวกเขา เมื่อเราหยุดตอบ พวกเขาจะกลายเป็นโรคจิตมากขึ้นเรื่อยๆ ด้วยความอิจฉาริษยาของโจร คอมเมนต์ต่อมากันดีกว่า เพจโง่ๆแบบนี้ เธอพูดได้ 5 ภาษา เธอสามารถ cover เพลงที่เธอต้องการได้ วัฒนธรรมไทยคือวัฒนธรรมที่คุณโกหกพวกโง่ เอาด่ากูเสยหามเลย คอมเมนต์ต่อมากันดีกว่านะครับ สงสารเมืองไทยอยากได้ของเขมรมากไปจนหลงผิด คอมเมนต์ต่อมากันครับผม ร้องเพราะมากเพคะ ด้วยลาบด้วยแกงอ่อมและหมูกระทะ ยิ่งยืนนานยิ่งเมื่อย คอมเมนต์ต่อไปกันครับ ถ้าเมืองไทยเก่งจริงก็มาร้องเพลงขอมต้นกำเนิด อย่าเอาขอมสุรินทร์มาร้อง ซึ่งมันต่างกันยังไงอันนี้ผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะ ขอมต้นกำเนิดขอมสุรินทร์นะแต่ทำไมกูต้องไปร้องเพลงมึงวะเหี้ยไม่เห็นเพราะเลย คอมเมนต์ต่อมากันครับ เจนน่าสาวน้อยผู้รักในวัฒนธรรมไทย ลักขโมยคอมเมนต์ถัดไป เขมรพูดได้หลายภาษา สยามโง่ คนสยามมีความรู้น้อย เขมรฉลาดกว่า อักษรสยามเขียนง่าย พูดง่าย ต่างจากอักษรเขมร ถ้าไม่ใช่เด็กเขมรก็พูดไม่ได้หรอก มันไม่ใช่เพราะว่ามึงเสพสื่อไทยมาตั้งแต่น้อยๆหรอวะ <laughs> ที่มึงพูดได้อะ คอมเมนต์ต่อมากัน เธอมีจิตวิญญาณไทยที่เกิดในประเทศกัมพูชา แต่เธอก็ยังจำคำสัญญาเก่าๆของเธอ วงเล็บ เมื่อชาติที่แล้ว เมื่อครั้งยังเป็นคนไทยสยาม จึงแสดงความรักต่อประเทศไทยและวัฒนธรรมไทย โดยเฉพาะชุดประจำชาติไทย เธอชอบใส่ถ่ายรูปมาก และก็มาถึงคอมเมนต์สุดท้ายกันแล้วนะครับผม ไปฟังกันเลยครับ คนด้อยกว่าให้กำเนิดลูกหลานที่ด้อยกว่า และด้วยเหตุนี้จึงเผยแพร่ความด้อยกว่าของพวกเขา ก็จบไปแล้วนะครับกับการส่องคอมเมนต์ของชาวเขมรแล้วก็มีไทยปนนิดหน่อย ไม่หน่อยละเยอะเลย <laughs> เฮ้ยมันบางอันมันก็น่าอยู่เอามาใส่มันสนุกอะก็ใส่มาเพื่อมาตัดกันเพื่อความสนุกชอบนักนะความดราม่ากูเนี่ย <laughs> บางคนรับไม่ได้ก็นะผมก็ไม่สามารถบังคับคุณได้ เพราะว่านี่มันเป็นสไตล์ของผมนะ ผมคิดว่าสไตล์เนี่ยแหละมันทำให้ผมเนี่ยรู้สึกโรคจิตดี <laughs> รู้สึกสนุกดีใครบางคนอาจจะไม่ชอบไม่ถูกจริตนี่ผมก็ ขอโทษด้วยนะกันที่ทำให้ขัดหูขัดตาแล้วกันนะครับผม นะแต่ก็ไม่เปลี่ยนหรอกมันสนุกในแบบนี้ของผม บางคนเขาอาจจะชอบแบบนี้ บางคนไม่ชอบนี่ก็ ดูต่อไปนะฮะไม่บอกให้ไปหรอก <laughs> โอเคครับ คลิปนี้ขอจบไปเพียงเท่านี้แล้วกันนะครับ เพื่อนๆคิดเห็นยังไงคอมเมนต์กันเข้ามานะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามกดกระดิ่งช่องนี้ด้วยนะครับ เจอกันคลิปหน้าครับผม